รู้ไหมว่าบางทีเราก็มีอีโก้แบบเยอะมาก เยอะแบบชนิดที่ว่าเราไม่รู้ตัวเลยทีเดียว วันนี้ดิฉันก็เพิ่งโดนมาสดๆหมาดๆไม่มีใครมาว่าเราหรอกแต่เราจับตัวเองได้ว่าเฮ้ยฉันก็มีอีโก้ในด้านของการทำงานนี่นา ซึ่งจริงๆเรามั่นใจในตัวเองมากเลยนะว่าเราก็มีอีโก้ในเรื่องของการทำงานสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วดิฉันเป็นคนที่แบบมีแนวคิดที่เป็นแบบ fixed mindset แล้วก็มีความเชื่อว่าทุกอย่างก็คือต้องแบบดีที่สุดแล้วฉันถึงจะมั่นใจในการที่จะลงมือทำต่อไป เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราล้มเหลวซ้ำๆซักๆมันก็เลยกลายเป็นกรอบความคิดของเราแล้วบางครั้งมันก็กลายมาเป็นจุดที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดมันเป็นความเชื่อที่เราคิดว่ามันใช่อะไรแบบนี้นะคะ จนกระทั่งมาวันนี้เราได้มีการประชุมกับทีมงานแล้วก็ Product Manager คนใหม่ของเราด้วยนะคะ ซึ่งแบบว่าเชื่อไหมว่าแค่เวลาครึ่งวันอะทำให้เราตัดสินใจแล้วก็ฟันธงอะไรไปได้เยอะมาก แล้วเราถูกละลายพฤติกรรมแบบไม่รู้ตัว ระหว่างการประชุมมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย product อันเนี้ยมันควรที่จะ launch ได้แล้ว หรือว่า product อันนี้มันถูกดองมานานเกินไป ควรจะมาวางแผนขายวางแผนการตลาดได้แล้วค่ะ ไม่ใช่ดองไว้อย่างนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะไม่ต้องกลัวว่าแบบเออออกไปแล้วมันจะล้มหลงล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราจะทำเมื่อไหร่ อันนี้ก็จริงนะแล้วก็แบบว่าเราก็จะแบบอยากจะทำให้มันดูซับซ้อน อยากจะใส่ส่วนผสมแบบเป็นสิบอย่างเอาเยอะๆเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่าเขาบอกว่าจริงๆอ่ะการที่เราจะมีจุดขายนะ มันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องสาดทุกสิ่งทุกอย่างใส่ลงไปในนั้น เราก็เลือกตัวเด่นๆมา เรื่องพวกนี้มันดูเป็นเรื่องง่ายๆนะทุกคน แต่เวลาเรามีความเชื่ออะไรเยอะๆ หรือว่ามีกรอบความคิดเดิมๆ fixed mindset เยอะๆ แล้วเนี่ย การจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมัน มันไม่ได้ง่าย แล้วบางทีมันก็ทำให้เราไม่ฟังคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งแบบวันนี้ก็ตกผลึกอะไรไปเยอะแยะมากระหว่างการนั่งในห้องประชุมก็คือไม่ได้พูดใครนะว่าฉันแบบอีโก้อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็นั่งพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยเรามีทีมงานเข้ามา เรามีทุกคนที่พร้อมจะ support เรา เราก็ควรจะปล่อยวางความคิดแบบเดิมๆของเราที่เราเคยทำแล้ว แล้วมันไม่ได้ทำให้งานไปไหน มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจไปแล้วว่าโอเคค่ะ run ค่ะ โปรเจกต์นี้ run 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 ไปเลยค่ะ ก็หลังจากนี้เราจะมาดูกันนะว่าแบบว่าสกินแคร์ของพี่อาเนี่ยจะไปในทิศทางไหนทุกคนก็คือมันเป็นสิ่งที่พี่อาลุ้นมาก แล้วเป็นสิ่งที่พี่อาบอกทุกคนมาตลอดว่าพี่อาขาดทุนไปหลายสิบล้าน แล้วมันก็ทำให้พี่อาน่ะกลัว กลัวแบบที่ว่ากลัวจะล้มเหลว แต่หลังจากเนี้ยพี่อาจะลองดูสักตั้งพี่อาจะลองปล่อยวางความคิดเดิมๆ แล้วก็ลองทำใน way ต่างๆ ให้มันรู้ไปเลยว่าถ้าจะสำเร็จก็คือสำเร็จถ้าจะล้มก็คือล้มอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วให้กำลังใจเขาด้วยนะทุกคน